วันนี้เรามาพบกับเครื่องกวาดพื้นแบบเดินตามนะครับ จากประเทศอิตาลีนะครับ เป็น InterPro MACH หนึ่ง นะครับ และ MACH หนึ่ง เอส เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการกวาดสำหรับเครื่องกวาดพื้นเดินตาม มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่นน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์ Honda นะครับ แล้วก็รุ่นแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเสียงเงียบนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะเหมาะกับการกวาดพื้นที่ภายในอาคารนะครับ แปรงกลางมีขนาด ห้าร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แปรงข้างมีขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ทำความสะอาดพื้นที่สูงสุด สามพันห้าร้อยสิบ ตารางเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ทำให้เครื่องกวาดตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้พื้นที่มากสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรแบบไม่หยุดพัก ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้มองเห็นด้านหน้าได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวแผงควบคุมเนี่ยก็ถูกออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์นะครับ ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยควบคุมเครื่องง่ายนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือระบบการเก็บฝุ่นนะครับ ตัวกรองจะเป็นตัวกรองโพลีเอสเตอร์คลาส เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะกรองฝุ่นได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถถอดซักล้างได้นะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าโพลีเอสเตอร์ทั่วไป มีปุ่มเขย่าฝุ่นอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับถังขยะมีขนาด สี่สิบ ลิตร ตัวเครื่องบำรุงรักษาง่ายนะครับ ก็เป็นตัวท็อปสุดของวงการเครื่องกวาดพื้นแบบเดินตามนะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ แอท โปรไลน์ซิสเต็ม หรือว่าติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สี่ สอง หก เก้า หก ได้เลยนะครับผม